ตะลี่ตวนพี่น้องบ้านเฮาพ่อโลเนาะ กำลังสินังฟังลำฝนก็ย่อยมาอีกแล้ว แต่ย้ำจะข้าวค่ะ ถ้ามันบ่ตกแห้งก็อย่าเป่าหือสาดเด้อผู้สาวเด้อ เด็กบ้านนา เกิดมาลำบากละแสน บอกแฟนแฟนทั่วแดนและหน้าเวที สาวกุดเรือคำเดินทางรอนแรมหลายปีขอบคุณน้ำใจไมตรีที่ท่านยังมีไม่เหือดแห้งไป กราบขอบคุณ ในทานน้ำใจสถาน ซึ่งเหลือขนา ดอกอ้อไม่เคยร้างไกล ตากแดดกรำฝนไม่เคยบ่นอดทนเรื่อยไป ขอแฟนพี่น้องเหนือใต้อยู่เป็นแรงใจเหมือนวันก่อนมา คำพ่อสั่งท่องจำเมื่อยามได้ท้อ บุญคุณของพ่อ ดอกอ้อยังเฝ้าบูชา จะเดินตามรอยแม้ที่พ่อจากอำลา วอนแฟนเมตตาช่วยนำพาไม่จากไปไหน ดอกอ้อเพ็งดีแฟนช่วยรักมาเดิม กลับมาเริ่มเติมสิ่งที่ขาดหายไป ขอความรักขอแฟนช่วยเป็นแรงใจ มันดังที่เคยมอบให้เจ้าของมาลัยแฟนหน้า เวที ค่ะเสียงว่าหวานบ่ได้กินน้ำเพิงค่ะเสียงบ่เริ่มบ่ได้กินน้ำทาวาสนาบ่ให้ลำใดกับบ่ดังเด้อค่ะดอกอ้อเพ่งดีค่ะดอกอ้อเพ่งดีเจ้าเก่าค่ะลูกหลานโมเจ้าช่วยไว้ซอยกันเด้อค่ะ เชียวคนผู้หายซ่อมพอผู้คนดีนะคะ คำพ่อสั่งท่องจำเมื่อยามได้ท้อ บุญคุณของพ่อ ดอกอ้อยังเฝ้าบูชา จะเดินตามรอยแม้ที่พ่อจากอำลา วอนแฟนเมตตาช่วยนำพาไม่จากไปไหน ด อกอ้อเพ็งดีแฟนช่วยรักมาเดิม กลับมาเริ่มเติมสิ่งที่ขาดหายไป ขอความรักขอแฟนช่วยเป็นแรงใจ มันดังที่เคยมอบให้เจ้าของมาลายแฟนหน้า เวที ผู้ใดตบมือขอให้รวยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสำหรับรอยยิ้มหวานๆภาษาเสกตบมือนะคะอาจารย์นกตีรูปหล่อค่ะลงศูนย์ค่ะเกินยังก่อนยังคู่ไว้สกอนกันละกันค่ะ และกราบวิงวอน สามดวงแก้ว ให้มาคุ้มกุมเลื่อม คุณอาจารย์ให้นำเทียมคุณของพ่อแม่พร้อมให้นำล้อมรักษา คุณอยู่ใต้ลุมฟ้า ในขอบข่ายจักรวาล มาบันดาลปัญญา ให้เลียนไหล เวลา ข้าเว้า อ้าวมาแล้วค่ะมาแล้วฝนมาแล้ว กราบวิงวอนถึงคุณอาจารย์ช่วยบันดาลให้มีปัญญา คุณพระศรีหรือองค์พระศาสดาเทพไทยเทวานั้นจงมาชี้หนทางคุณพระพุทธให้อยู่เบื้องหลังคุณพระธรรมให้อยู่เบื้องหน้า ก่อนถึงบิดรมารดาดอกไม้บูชาผู้ที่มีพระคุณก่อนถึงละคุณบนหมอลำคุณปู่ทองคำนั้นจงเกื้อหนุนชาตินี้ ไม่ขอลืมคุณผู้ที่ค้ำจุนหนูเข้าในวงการส่วนหนูจะตามรอยพ่อผู้เริ่มผู้ก่อให้มีราศี จะสืบสานนามสกุลเพ็งดีสมบัติชิ้นนี้อ้อจะน้อมบูชาวันท่านอมทุลีก่อนย่อเยินเอินนี่นั่งแนวร้องให้คนย่องทั่วแดนแม่นกี่ไลลำบ่มวนวนหัวคุณอาจารย์นำสู้ผู้คนย่อยองตาสองข้างเวลามองสาสายเลี้ยวไปขวาแลสายให้คนย่องว่างามตาป้ายออกกาเราเวกเล่นท้องให้น้ำพอน้ำคุ้มเถิบงามคืนนี้ลำบ่ดีก็ให้แฟนเฮาย่องว่าเสียงท้องลำมวนได้ชลายาต่อพักกันเว้าว่าดี ในมือนี้อย่าได้ลอยทั้งเสียงสำเนียงหรือทำน้องให้คล้องใจลุงป้า ดาบรรทายอดมหานิยมแฟนมาชมนั้นให้กล่าวสรรเสริญคนหลงไหลฟังติดใจไม่มองเมินจะยืนหรือเดินให้คนชมว่างามขอกราบทั้งคุณครูบา สอนวิชาหรือประสิทธิ์ประสาทให้หรือพรหมยมมาโลกแดนไกลทุกเทียนดวงใหญ่จะจุดไฟบูชาทุกเทียนดวงใหญ่จะจุดไฟบูชาวันท่านอมจอมคุณทุกยานคุณอาจารย์ผู้ข้าให้มาคุ้มเหลื่อมงามลำมือนี้ขอให้ฟองปัญญา ดอกก็ขอวันทางเสเสีย วันทานอมเอ ขอฝากผลงานชิ้นโบแดงขอแรงเชียร์แรงใจแฟนทั่วหน้า ยังคำจุนอุดหนุนเรื่อยมาคุณยายคุณตาคุณป้าคุณลุง พอเดินมาถนนสายนี้เอาเสียงดนตรีเสียงพิณเสียงแคนเอาเสียงร้องกล่อมใจแฟนๆไปทั่วทุกแดนแฟนก็ให้แรงใจบางคนยังไม่รู้ที่อยู่สำหรับตัวหนูอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเมืองคงจะเห็นตะวันก่อนใครที่สวยที่ไหลเชิญไปเที่ยวชมไปดูลาสายลมบอยโบกสุดขั้วมุมโลกยังไม่มีที่เหมือนทิวทัศน์สวยถิ่นผาแต้มเชิญเยือนดูเหมือนละวิมานเหมือนสวรรค์บนดินดินแดนนี้ แดนนี้อุดมดีเข้าท่าทินกำเนิดผู้ขาก็ยังได้พัฒนา ป่าและน้ำที่รับลมเล่มมุนจนประคุ้มไปดูสิว่างามเหลือล้นคนแถวนั้นการศึกษายังต่ำสำหรับหนูดอกก็กับความรู้บ่สูงใจใครมุ่งอยากเรียนต่อปริญญาแต่มาหยุดการเรียนสิต่อไปบ่มีได้ พรหมลิขิตเขียนเส้นทางให้เดินขาดตัวเงินนั้นความรู้จึงตาม จบมหกเปลี่ยนมาเป็นหมอลำความรู้มันต่ำเลยไม่มีปริญญา หันมาถนนสายลำซิ่งเส้นทางนี้ยิ่งสุดแสนทรมานมีชื่อเสียงโด่งดังแฟนต้องการไม่นานก็ดับมันเปลี่ยนไปตามใบ ขึ้นเวทีมือจับไม้ไฟส่องศิลปินนักร้องไม่จีรังยั่งยืนถึงเราอดหิวนั้นจนตาลายในใจเหนื่อยกายนั้นก็คือยอมทนอดทนสู้ตามให้คุณพ่อพ่อเสียอนุรักษ์ไว้บ่มีให้เสื่อมเสียแฟนซอเกลือยังหักยังหอมความกำลังแรงเชียร์สีดงดังดีได้ ได้ยินและเสียงกรีดแฟนๆได้ยินและเสียงกรีดแฟนๆเสียงดังนั้นสุขใจจริงนะ จำจิตและจำใจกายาเสียงเชียร์นั้นนาเปรียบเหมือนมาลายมาแล้วเราก็เพลงดีลำซิมันตรีปีนี้ปรับปรุงใหม่หากแฟนทั้งหลายสนใจติดต่อเอาไว้รับรองผลงานไปทางบ้านทางบ้านขุดและคำนามสมสำนักงานอยู่หันขั้นไปบุญเนี่ยไปหาหรือว่าเพื่อนแฟนหนุ่มหรือสาวอยากสัมพันธ์เป็นมิตรพอกันกันยังได้ โทรไปบ้านจำเออไว้แน่เด้อผู้สาวข้างหานเด้อผู้บ่าวข้างหานยินดีแท้สู่คนได้สนจำไม่เลขให้ดี โทรไปที่สองสี่เจ็ดหนึ่งหกแปด ฮัลโหลปล่อยสายอ้อทีเดี๋ยวก็เพลงดีนี่คือแฟนทุกคนโทรไปเล่นคุยกันให้มันมวนเถื่อมีงานเถื่อหน้าพ่อสิได้ซอยงานจำซื้อบ้านหมายเลขโทรหาเด้อคุณยายคุณตาอย่าลืมอีนางน้องเอ๋ย อันหูกับหัวซื้อหมอลำพะโลบัดนี้ <laughs> เอ่อ ขอทีมงานอาจารย์คอนวารูปหล่อมาสู้น้ำบอกนะคะเจ้าคนค่ะ ขอคนวายรูปหล่อสักคนนะคะเอาคนที่หล่อๆนะคะ สู้น้ำทางกลางค่ะ ย้อยเสียงหมอลำเปียกหมดเลย <laughs> โอ้ อีหยังอีก สิเทศเองหรอก จะมันยากนั่นเลย <laughs> ไผบ่เบิ่งอีสานเศร้าเศร้าเด้ออย่าฝ่าว่าเชิญไปฟังด้วยหูเชิญไปดูด้วยตาประเพณีก็นั้นยังถือมั่นอยู่ดังเดิมคือคำว่าเสียงลำยังบ่สิ้นเสียงเพี้ยนยังบ่ลาส่วนน้ำใจคือพระศาสนาของพระพุทธเจ้ายังถือมั่นบ่เปลี่ยนแปลงค่ะนี่คือพิณแคนแดนอีสานประสานใส่กันในไปจังหวะลำซิ่งให้พี่น้องได้ฟังกันม่วนๆนะคะเนาะ เครื่องเสียงสายัณต์ซาวด์ค่ะเครื่องเสียงที่ดีที่สุดในอำเภอของเอออำเภอพิบูล <laughs> กระท่อมดนตรีค่ะกระท่อมดนตรี อาจารย์นักดนตรีที่เล่นดีที่สุดในพิบูล น้องนางหางเครื่องค่ะจากอำเภอพิบูล สวยที่สุดในพิบูลก็ทีมนี้แหละ พี่ณรงค์น้อย รักผลค่ะจากอำเภอพิบูลรูปหล่อที่สุดเสียงดีที่สุด ดอกอ้อเพ็งดีค่ะจากอำเภอโขงเจียมสวยที่สุดและเสียงดีที่สุดขอบคุณค่ะ แม่นอีหลีวะเนี่ย <laughs> รออีหลีค่ะพี่ณรงค์รอรอกันอยู่ผู้เดียว <laughs> ไอ้ย่องก็บ่ได้ บ่ว่าอ้ายรูปรอสิว่าไผรูปรอกว่าสิว่าแมวทางไหนรูปรอจ้ะนี่ วัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงพี่ลง เดี๋ยวพี่ลง ให้ถามเนี่ยเขาเป็นอ้ายเป็นน้องกันอีหลีอยู่บ่ยะเนี่ย มึงก็เฮ็ดคักแต่ว่าเป็นเมียแต่ยะเนี่ย จักกอดจักบายแก้ม นั่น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  เอาคักคักโลดเอาคักคักโลด อย่าเกินว่าอีออกมันสิบ่เป็นน้ำโมเด้อนี่ หามานี่ฟังเสียงยาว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 ลำพยาวยาวกองยาวกองละตาพอนุตีเรามีเสียงเพียงแค่ใส่หมอลำซิงความจริงนั่นลำก่อนดอกพอพระเติมก็เกิดแล้วเป็นละติงใส่แค้นบ่ไม่ได้ละมาจากคนใดเอามาได้แปลงใส่เป็นแค่ไทยผมใจพอยามลำเราเล็งเราเล็งอารมณ์ตีเราเล็งเราเล็งเอาผ้าแล้วมันหูลำเสมอมันต่างโบราณละกาลำมันมีเป็นไปตาบุญพลังพุ่นกับโบราณเรานังลำนาลำสิงสู่มือสู่มือผ้าแล้วให้จังจังประทานทุกทานทั้งหลายประทานทุกทานทั้งหลายศิลปะของเฮาซอยจันลงไว้ผมใจแล้วอีสานสังขารแดนนี่มันมวนมัวละมัวละมวนมัวละมัวละมวนเด้อชาเด้อเด้อชาเด้อเด้อเด้อชาเอ้ย อีสานสบายเหลือเกินอีสานสบายเหลือเกินสนุกกับเพลินโอ้เสียงพินแคนแต่แต่ละตะแลละแดนแต่แต่ละตะแลละแดนร่วมใจผูกแฟนอนุรักษ์ลำเฮาสตริงดนตรีเขานั่นแต่เสียงพินแคนก็ไม่แพ้เขาเลย ฟังดนตรีฟังลำซิ่งอีสานดอกก็ขอวานวานเชียร์ลูกหลานเสริมส่งเอกลักษณ์อีสานเราไม่จะลงไม่เสริมไม่ส่งก็คงสิ้นเสียงแคน อาวันนี้มาได้อายแฟนแฟนมามวนละมามวนละกระบอนบอนบอนลำสิงแง่เพิ่นเสียงตาตาละเขานำสะกองอาจังหวะทำน้องละพองมันเอาให้ฟังได้อายสารวันลำต่อฟังเอาเข้ามันใจกะดอนอแล้วแม่อา ตุ่มลองเน่เด้อเพ่ละเอ้ยตุ่มลองเน่เด้อชายอำเอ้ยชายอำมาตุ่มสินอนกลุ่มยังคืนคนสวยน้องนี่นะคนงามน้องนี่นะ ดอกบัวกำลังช่อใหม่ดอกบัวกำลังจะบานนี่ละกำลังหอวานลานเมืองประวานริมโขงทารา มามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วมาในแนวลำสีเหลือสติงอิสระชาวบ้านไก่ป้าไก่ป้ามามวนกันต่ออายต่ออายท้องตาตาเฉยแม่นสิเตยวอนวอนตาดอนบูตาหลงเด้อละแม่นลืมนอนลืมนอนละนางฟ้าเจ้าแจ้งแง่แปลกใส่แง่ลืมนอนด้วยใช้มือได้ขึ้นเดินไงคันนี้ไงน้ำน้องแน่มันไม่งานกันสิไปสแกสแกล้ำซองใส่งานลานพ่อน้อยบางเบิงบารมีผู้ประกาแม่เล็กคุณละจากแฟนแฟนน้องของน้องนี่บ่ดีเองดอกพ่อบ่แปลงบ่ยอมเท่านั้นก็บ่เองท่านน้ำใจด้านแม่แรงแม่แรงค่อยส่งค่อยหนุนเสียงตบมือนั่นคือเสียงเงินมาได้ละใส่คอนั่งไว้ตัวน้ำใจพอตาคือสกุลต้องโสดขนังได้ในดอกอ้อบ่ ลืม ฝันเป็นจริงจะไม่ลืมพระคุณหากท่านการุณมีเมตตาดังว่า โอ้แฟนแฟนหากท่านมีเมตตาแล้วก็ฟังใจไปจนสิ้นชีวันรักน้อยๆก็ด้วยความสงสารแต่ให้รักนานๆนั้นก็เป็นพระคุณยิ่ง เริ่มดวงใจที่แฟนๆช่วยจริงจังความหวังคงมีแต่ถึงที่ทางเดิน ให้ลำเสียงสนุกใจจริงน้อฟ้าแล้วมันมัวละมันมาจบกระบ่อนเท่านี้ลงเอาไว้วางก่อน ยกแรกแค่หวานค่ะเดี๋ยวก่อนไม่ดีหาหมอลงไว้สมัยสกอนค่ะยกหน้ายกใน อย่างเสือลงมาอวยพลเอาใจสำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมานี่นะคะ มื่อนี้เป็นงานกองบวช สำหรับพ่อนางซื้อว่าจะไหน มีเจ้าคนเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมีเป็นไผ่แน่ยกหน้ายกในค่ะยังสิขึ้นมาเอ่ยน้ำเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมื่อนี้นะคะจานักดนตรีรูปหล่อค่ะเจ้าหามองล่องค่ะเป็นในทางพี่นรงค์หน่อยคนรูปหล่อเสียงดีในสารต่อกันละกันค่ะ
มากับความสูงกับความเย็นอีหลีตัวนี่ อ้อ